หลายคนอาจจะได้เห็นผ่านสื่อโซเชียลมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วต้นปี แล้วก็มาครึ่งปีปีนี้เนี่ยนะคะ บอกว่าชลบุรีเนี่ยหายากมากจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแม่หอบหรือว่ากั้งหางแดง
ค่ะ
นะมันขึ้นมาเออมันลอยขึ้นมานะคะเหลือเหนือริมทะเลชายหาดบางแสนชาวบ้านเนี่ยคนที่เขาไม่เคยเห็นเขาก็งงว่าเอ๊ะตัวอะไร
ลอยขึ้นมา ค่ะ
ขนาดคนที่เขาอยู่บางแสนมาเป็นสิบสิบปีอ่ะเขาให้สัมภาษณ์ยังบอกเลยว่าอุ้ยอยู่เป็นสิบปีไม่เคยเห็นนะคะอ่ะไปดูภาพกันหน่อยว่าแม่หอบหรือว่ากั้งหางแดงเป็นยังไงอันนี้เป็นเพจชื่อดังของชลบุรีนะคะชอบจังบางแสนแล้วก็โพสต์เห็นไหมมีภาพนะคะแอดมินเขาก็ไปเก็บภาพมานี่คือใส่ใส่แบบถ้วยใสๆเห็นอย่างนี้เลย
ยังไม่เคยเห็น ค่ะ สวยเออสีสีเขาสวยเนาะ
น่ารักนะอ๋อแล้วดูเหมือนกุ้งแห้งไหม
ค่ะคล้าย
<laughs> ดูเหมือน โอ้กั้งหางแดงแบบนี้นะคะเออนี่เขาบอกว่ากินได้ด้วยนะคะคือมันอยู่ในช่วงที่ทะเลตอนนี้มันเป็นสีเขียวมรกตเหมือนที่แบบตอนหลังๆมันมีพวกสาหร่ายที่เขาทำปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ยมาในช่วงเวลาเดียวกันมันขึ้นมานะพี่ยุ้ยขึ้นมาเป็นแบบร้อยร้อยกิโลอ่ะ
ๆค่ะ อืม
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรเอากระชอนเนี่ยไปกวัดกวัดกวัดขึ้นมานะคะลักษณะของมันเนี่ยจะเหมือนกั้งผสมกุ้งหางแดงแล้วก็ครั้งนี้ตัวใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว
ค่ะ อืม
จับมาปุ๊บขายเลย
ค่ะ
นะชาวบ้านนี่ก็แบบตื่นเต้นนะคะโอ้โหมันอร่อยไหมอะไรยังไง
อยากรู้เหมือนกันนะรสชาติเป็นยังไงเนาะ
อืม อ่าเห็นผู้สื่อข่าวบางคนเอาไปทอดกินแล้วบอกว่าเอ้ยรสชาติดีเลยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวที่มาจากอยุธยานะคะคุณวิจักรอายุสี่สิบเก้าปีก็บอกว่ามามาบางแสนปีละครั้งสองครั้งเที่ยวมาเป็นสิบปีแล้วนะคะครั้งแรกที่เห็นแม่หอบตัวเป็นๆคือโชคดีมากมาในช่วงที่มันขึ้นมาพอดีและชาวบ้านเนี่ยเป็นสิบสิบคนก็ไปช้อนขึ้นมานี่ยังตัวเป็นๆอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกว่าตัวเป็นๆเนี่ยนำไปทอดอร่อยมาก
ค่ะ
นะคะถ้าขายเนี่ยนะคะขายกิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหมพี่ยุ้ยแปดสิบถึงร้อยหนึ่งก็คือตั้งตัวได้เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ถ้าตายแล้วเนี่ยจะเหลือกิโลกรัมละห้าสิบบาทพอเอาไปทอดกินนะก็มันๆคล้ายๆกุ้งผสมกั้งนะคะจับประมาณหกโมงเช้าเออคือกำหนดไม่ได้ว่ามันขึ้นมาตอนไหนด้วย
ค่ะ ก็คือต้องคอยดูเนาะ
ไม่รู้วันเวลาอืมมันมาเองคนก็จะฮือก็ไปจับกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่จริงๆตัวเขาก็แบบพอสมควรนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็
อืม ดูน่ากินนะ
น่าน่ากินนะสีสวยด้วยนะคะแต่ว่าคือต้องแบบว่าปล่อยให้เขาทำพันธุ์ไว้บ้างด้วยนะไม่ใช่ว่าจับกินหมดเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหว
อืม แต่ มันก็แปลกเนาะไม่รู้ว่าเป็นปรากฏการณ์อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเพราะว่าเวลาที่สัตว์มันขึ้นมาแบบนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องของอ่ะแผ่นดินไหวบ้างหรืออะไรอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอ่ากางหางแดงตรงนี้นะแต่คือเรากำลังสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือว่าน้ำมันเขาบอกว่าน้ำทะเลมันร้อนเกินช่วงที่ร้อนจัดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออก็อาจเป็นไปได้นะ
อืม
เพราะขนาดเออพวกปะการังนะ เห็นไหมช่วงนี้เนี่ยก็ขาวไปหมดเลยนะฟอกฟอกขาวไปหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็ตายเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆน้ำทะเลในประเทศไทยเนี่ยรวมไปถึงทั่วโลกเขาก็ร้อนขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะอ่ะมาอีกหนึ่งข่าวแล้วกัน